ครับผมวันนี้ก็จะมาล้างรถด้วยปืน ฉีดไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ใช้กับถังน้ำนะซื้อมาจาก ตลาดนัดราชบุรี เพราะว่ามันไม่แรง ทีนี้ผมใช้ตัวที่บ้านอยู่ ที่ฉีดน้ำแรงดันสูงแล้วกลัวมันจะพังไปมันแรงจัดเนี่ยครับเครื่องตัวนี้ครับเป็น เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ถ้าใช้แล้วไปฉีดมันแรงไปนะฮะก็เลยซื้อแบบ ที่ทำในคลิป ก็เลยใช้ไฟ 12 โวลต์ ครับต่อ นะครับโดยใช้อะแดปเตอร์นะครับผม ใช้อะแดปเตอร์ ครับ เนี่ยก็เสียบไฟ 220 บ้านผ่าน ตรงอะแดปเตอร์ เขาเรียกว่าอะไร power supply regulator นะ power regulator แปลงให้เป็น 12 โวลต์เสียบแจ็คเสียบบุหรี่ตรงนั้นนะครับผม แล้วก็ต่อไปที่ถังน้ำนู่น นะครับ ก็จะฉีด ในความคิดผมมันฉีดได้เพราะผมมีรถมาเยอะ มีมาหลายคันแล้วก็จะฉีดเลยนะครับ ครับจริงๆก็ ล้างเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยซีล นะครับ ต่อ regulator อย่างที่บอก นะก็ล้าง ของเครื่อง สะอาดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว เครื่องเป่าลมมาเป่าอีกทีนะครับก่อนจะแห้งก็ทิ้งไว้ก็สะอาดแล้วครับผม ถือว่ารถไฟฟ้านี่ล้างน้ำได้นะครับผมมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับ ครับก็ใช้ไดโดโวนะครับ เป่าไปที ถือว่าทำได้นะครับ น้ำมันทั่วไปเลย ขั้นตอนนะครับก็คือถอดฝาปิดครอบ ห้องเครื่องด้านหน้าเนี่ยเพื่อจะ ฉีดน้ำในอุโมงค์เนี่ยมันเลอะเทอะพอสมควรกันนะครับถ้าส่องออกไปเนี่ย ซึ่งเป็นที่ตั้งของลำโพงอยู่ตรงนั้น นะลำโพง เสียงสังเคราะห์นะครับซึ่งจะมีฝุ่นอะไรมากมายพอสมควร อันนี้มันก็เข้าหน้าหนาวแล้วไง เราก็เลย ถือโอกาสล้างใหญ่ นะครับหมดฝุ่นแล้ว ก็สู้กับฝุ่นต่อไปในหน้าแล้งนะครับเดี๋ยวก็จะทำการฉีดต่อไป นะครับผม ฉีดล้างนะครับ ครับไปฉีดล้างส่วนที่ เป็นไอ้ ใต้ตะแกรงนะครับ ครับสภาพห้องเครื่องก็หลังจาก เราล้างแล้วนะครับก็สะอาดเรียบร้อยอะไรนะครับฝุ่นไม่มีละ นะครับตอนนี้ก็พึ่งแดดตากแห้งพึ่งแดดอยู่นะครับ เนี่ย สะอาด นะครับ หมด ฝุ่นไม่มี ปกติฝุ่นจะอยู่ที่สายสีเหลืองตรงนี้เยอะมาก อันนี้พอฉีดไปแล้วมันก็หายไปแล้ว ครับไม่มีแล้วสะอาดนะครับ รถไฟฟ้าก็ดูแลง่ายๆมันก็เหมือนกับรถน้ำมันนี่แหละไม่มีปัญหาอะไรมากมายเพราะฉะนั้นคนที่กลัวว่า ฉีดล้างห้องเครื่องอะไรไม่ได้เนี่ยผมว่าไม่ใช่นะ อันนี้ก็มาแค่ก็กังขาให้ นะครับก็ล้างได้หมด very good เลย นะครับอย่างนี้ <laughs> สุดยอดล้างได้หมดทุกอย่าง นะครับท่อเทอพัน นะครับ เก็บ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณาทำไงนะครับคนที่ครอบครอง นะครับ โอเค ล้างเสร็จก็ฉีดสเปรย์เคลือบนะครับ นี่ผมฉีดไปแล้วเพียงแต่ว่าเอามาอัดวิดีโอนะครับฉีดสเปรย์เคลือบ สะอาดนะครับ โอเคนะฝุ่นเยอะไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับฝาครอบ นะฮะ ก็สะอาด หมดจด ทุกตำแหน่งนะครับ